คุณเคยรู้สึกไหมว่า เมืองที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ มันเหมือนคนแก่ที่กำลังเหนื่อยล้า เสียงรถติดที่ดังระงม เหมือนเสียงลมหายใจติดขัด แสงไฟจากตึกสูงที่ส่องสว่าง แต่กลับดูว่างเปล่า เราวิ่งวุ่นอยู่ในวงจรเดิมๆ ตื่นเช้า เดินทาง ทำงาน กลับบ้าน นอน ราวกับเป็นแค่เซลล์เล็กๆ ในร่างกายที่เสื่อมถอย เราเห็นตึกใหม่ผุดขึ้น แต่คุณภาพชีวิตกลับไม่ได้ดีขึ้น เรามีการเชื่อมต่อที่เร็วขึ้น แต่หัวใจกลับรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น แล้วถ้ามีใครสักคนกระซิบข้างหูคุณว่า มันมีเมืองอีกแบบหนึ่งอยู่ เมืองที่มีชีวิต เมืองที่หายใจไปพร้อมกับเรา เมืองที่ไม่ใช่แค่ปูนกับเหล็ก แต่เป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่คิดได้ เมืองที่รู้ว่าคุณกำลังจะออกจากบ้าน เลยเตรียมสัญญาณไฟเขียวรอ เมืองที่รู้ว่าอากาศกำลังจะแย่ เลยจัดการปรับปรุงคุณภาพอากาศให้คุณ เมืองที่พลังงานทุกหน่วยถูกใช้อย่างรู้คุณค่า เหมือนร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ หลายคนคงส่ายหัว แล้วบอกว่ามันเป็นเรื่องของโลกอนาคต เป็นเรื่องของรัฐบาลของบริษัทยักษ์ใหญ่ แล้วเราคนธรรมดาเดินดินที่หาเช้ากินค่ำจะไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องใหญ่โตขนาดนั้น นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่เดินหันหลังกลับ เพราะความกลัวในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย มันดังกว่าเสียงกระซิบแห่งความเป็นไปได้ แต่สำหรับคนที่หยุดฟัง คนที่เอะใจ คุณจะได้ยินเสียงที่สองตามมา เสียงนั้นบอกว่า คุณไม่ใช่แค่ผู้เฝ้ามอง แต่คุณคือผู้ร่วมสร้าง เมืองอัจฉริยะหรือ Smart City ที่เราพูดถึง มันไม่ใช่แค่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่มันคือปรัชญาของการใช้ชีวิตรูปแบบใหม่ คือการนำข้อมูลซึ่งเปรียบเสมือนจิตวิญญาณ มาหลอมรวมกับโครงสร้าง ซึ่งเปรียบเสมือนร่างกาย ลองจินตนาการตามผมนะครับ ถ้าเมืองคือร่างกายมนุษย์หนึ่งคน พลังงานสะอาดก็คือลมหายใจที่บริสุทธิ์ โครงข่าย 5G และ IoT ก็คือระบบประสาทที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน ระบบขนส่งอัจฉริยะก็คือระบบไหลเวียนโลหิตที่พาเราไปทุกที่อย่างราบรื่น Data Center ก็คือสมองที่คอยประมวลผลและเรียนรู้ตลอดเวลา แล้วการลงทุนของเราล่ะ คืออะไร มันคืออาหารที่เราเลือกป้อนให้กับร่างกายนี้ เมื่อคุณเข้าใจภาพนี้ คุณจะข้ามผ่านความกลัว คุณจะมองเห็นว่าการลงทุนในบริษัทที่สร้างเมืองอัจฉริยะ มันไม่ใช่แค่การซื้อหุ้นเพื่อหวังกำไร แต่มันคือการส่งพลังงานของคุณไปร่วมสร้างอนาคตในแบบที่คุณอยากเห็น แน่นอนว่าการเดินทางสายนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ คุณจะเจอปีศาจแห่งความผันผวนที่พยายามทำให้คุณตกใจกลัว คุณจะเจอหมอกแห่งข้อมูลลวงที่พยายามทำให้คุณหลงทาง และที่สำคัญที่สุด คุณจะต้องต่อสู้กับศัตรูในใจที่ชื่อว่าความโลภและความกลัว พันธมิตรของคุณในการเดินทางนี้คืออะไร คือความรู้ คือการศึกษาอย่างลึกซึ้งว่าธุรกิจไหนคือของจริง ธุรกิจไหนคือเปลือก คือการมีสติ รู้ว่าเรากำลังลงทุนเพื่ออะไร และมีวินัยที่จะถือมันไปให้ถึงปลายทาง รางวัลของการเดินทางครั้งนี้ มันอาจไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีที่เพิ่มขึ้น แต่คือปัญญาที่ได้เห็นภาพใหญ่ของโลก คือความเข้าใจที่ลึกซึ้งว่าเงินไม่ใช่แค่กระดาษ แต่คือพลังงานรูปแบบหนึ่งที่เราสามารถกำหนดทิศทางของมันได้ เราไม่ได้แค่ซื้อหุ้นโรงไฟฟ้าพลังงานลม แต่เรากำลังซื้ออากาศที่สะอาดขึ้นให้ลูกหลาน เราไม่ได้แค่ลงทุนในบริษัท Cloud Computing แต่เรากำลังสร้างสมองให้กับเมืองแห่งอนาคต เราไม่ได้วางเงินในกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน แต่เรากำลังวางอิฐก้อนแรกให้กับอารยธรรมบทใหม่ จากคนที่เคยรู้สึกเป็นแค่ส่วนเกินในเมืองที่เหนื่อยล้า คุณจะกลายร่างเป็นสถาปนิกผู้ร่วมออกแบบอนาคตผ่านการลงทุนของคุณ เงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณ คือคะแนนเสียงที่คุณมอบให้กับโลกที่คุณอยากจะอยู่ นี่ไม่ใช่แค่เทรนด์การลงทุน แต่มันคือการปฏิวัติเงียบที่เกิดขึ้นจากปลายนิ้วของเราทุกคน คือการเปลี่ยนมุมมองจากการเป็นแค่ผู้บริโภค สู่การเป็นผู้สร้างสรรค์ สุดท้ายแล้ว เรื่องราวของเมืองอัจฉริยะ มันก็สะท้อนเรื่องราวภายในใจของเราเอง เราต่างก็อยากพัฒนาเมืองในใจของเราให้ดีขึ้นใช่ไหมหรือ อยากมีระบบความคิดที่เฉียบคมเหมือน Data Center อยากมีอารมณ์ที่ไหลลื่นเหมือนระบบขนส่งอัจฉริยะ และอยากใช้พลังงานชีวิตไปกับสิ่งที่สร้างคุณค่าเหมือนพลังงานสะอาด บางทีการเริ่มต้นลงทุนในโลกภายนอก อาจเป็นการเดินทางเพื่อค้นพบและสร้างโลกที่ดีที่สุดไปพร้อมกัน ผมอยากทิ้งคำถามไว้ให้คุณได้คิดต่อ ถ้าวันนี้เงินของคุณพูดได้ คุณอยากให้มันเล่าเรื่องอะไร เกี่ยวกับอนาคตที่คุณกำลังสร้าง